ประกาศแล้ว เว็บไซต์สำหรับลงทะเบียนเพื่อขอรับเงินประกันการใช้ไฟฟ้า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆนะคะ มาอัปเดตข่าวการคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้าค่ะ สำหรับใครที่รอคอยจะลงทะเบียนวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้นะคะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ประกาศผ่าน เฟซบุ๊ก เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคมนะคะ โดยได้แจ้งเว็บไซต์ที่ใช้สำหรับการลงทะเบียน ผู้ที่จะขอคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้านะคะ โดยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม หกสาม เป็นต้นไป ผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยและกิจการขนาดเล็ก สามารถตรวจสอบสิทธิ์เพื่อขอรับเงินค่าประกันการใช้ไฟฟ้า และการไฟฟ้าจะเริ่มจ่ายเงินคืนตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม หกสาม เป็นต้นไปค่ะ โดยภาพประชาสัมพันธ์ที่การไฟฟ้าลงไว้นะคะ เว็บไซต์ที่ใช้สำหรับการลงทะเบียนขอรับเงินประกันการใช้ไฟฟ้าคืนนะคะ ก็คือที่เว็บไซต์ ดี เอ็ม เอส เอ็กซ์ ยู พี แอล โอ เอ ดี ดอท พี อี เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช ซี ดี พี ค่ะ หรือว่าสามารถกดได้ที่ลิงก์ที่คำอธิบายคลิปหรือที่คอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะปักหมุดไว้ให้ค่ะ หรือสแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้นะคะ โดยในส่วนของเว็บไซต์นะคะ ให้ทุกท่านบันทึกชื่อเว็บไซต์นะคะ หรือว่าจดไว้ก่อนนะคะ เนื่องจากวันนี้ยังไม่ได้เปิดให้ลงทะเบียนนะคะ จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เป็นต้นไป เว็บไซต์ ดี เอ็ม เอส เอ็กซ์ อัพโหลด ดอท พี อี เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช แล้วก็ขีดทับนะคะ ซี ดี พี ค่ะ เมื่อเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์นะคะ ณ ปัจจุบันวันนี้นะคะ วันที่ สิบเก้า มีนาคม หน้าเว็บไซต์ก็จะยังขึ้นว่า ระบบลงทะเบียนการคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้า กฟผ.จะคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้า ประเภทที่หนึ่ง บ้านอยู่อาศัย และประเภทที่สอง กิจการขนาดเล็ก ให้แก่เจ้าของเงินประกันการใช้ไฟฟ้า เริ่มลงทะเบียนรับเงินตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองห้าหกสาม เป็นต้นไป นี่ก็คือหน้าตาเว็บไซต์นะคะ เมื่อท่านเข้าไปในวันนี้ก็จะยังขึ้นแบบนี้อยู่นะคะ แต่หลังจากวันที่ ยี่สิบห้า เป็นต้นไป เมื่อท่านเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์แล้ว หน้าเว็บไซต์ก็จะเปลี่ยนไปนะคะ จะมีระบบให้ลงทะเบียน โดยสิ่งที่ท่านจะต้องกรอกก็คือ กรอกชื่อนามสกุล กรอกหมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้า ซึ่งหมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้าก็จะอยู่ที่บิลค่าไฟของท่านนะคะ สามารถนำตัวเลขมากรอกได้เลยค่ะ ต่อไปคือกรอกหมายเลขบัตรประชาชนค่ะ โดยจะต้องกรอกเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้สำหรับการติดต่อได้นะคะ หลังจากนั้นท่านสามารถเลือกได้ว่าจะกดยินยอมรับการแจ้งข่าวสารของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคผ่านทาง เอส เอ็ม เอส หรือไม่ ถ้ายินยอมก็กดไปที่ช่องติ๊กถูกนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เลือกช่องทางในการรับเงินค่ะ ว่าจะรับผ่านบัญชีพร้อมเพย์สำหรับคนที่ผูกบัญชีธนาคารไว้กับพร้อมเพย์แล้วนะคะ หรือรับผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ อันนี้ก็สะดวกมากเลยนะคะ หรือรับผ่านบัญชีธนาคาร ซึ่งก็จะต้องกรอกเลขที่บัญชีธนาคารไปด้วยนะคะ หรือการติดต่อรับด้วยตนเองที่สำนักงานการไฟฟ้าค่ะ เมื่อเราเลือกวิธีการรับเงินแล้วนะคะ ต่อไปสำหรับคนที่เลือกวิธีการรับเงินผ่านการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคาร ก็จะต้องใส่ข้อมูลชื่อธนาคารนะคะ ว่าจะใช้ธนาคารอะไร ซึ่งลักษณะแบบนี้น่าจะไม่กำหนดนะคะ ว่าจะต้องใช้ธนาคารอะไร คือใช้ธนาคารอะไรก็ได้ค่ะ กรอกไปว่าธนาคารกรุงไทย ธกส ออมสิน ไทยพาณิชย์นะคะ ใส่ชื่อธนาคารไป หลังจากนั้นช่องที่สอง ใส่ชื่อนามสกุลของเจ้าของบัญชีค่ะ ก็คือใส่ชื่อบัญชีธนาคารนะคะ ซึ่งคาดว่าจะต้องเป็นชื่อเดียวกับเจ้าของมิเตอร์ด้วยนะคะ ต่อไปก็กรอกเลขที่บัญชีธนาคารค่ะ หลังจากกดยืนยันแล้วก็จะมีการรายงานผลอีกครั้งนะคะ ว่าเงินจะถูกโอนเข้าบัญชีธนาคาร หมายเลขนี้นะคะ ชื่อนี้หากถูกต้องให้กดยืนยันไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือรอรับเงินตามช่องทางที่พี่น้องชาวบ้านระบุไว้นะคะ หลังจากที่ทำตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้รอรับเงินตามขั้นตอนที่ระบุไว้ตอนลงทะเบียนค่ะ ซึ่งการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นี้นะคะ ก็จะช่วยประหยัดเวลาสำหรับคนที่ไม่ว่างที่จะไปที่สำนักงานการไฟฟ้านะคะ ลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง รวมทั้งลดการเสี่ยงที่จะติดกับเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะ ที่สงสัยมีคำถามเข้ามาเยอะมากนะคะ ในคอมเมนต์ว่าถ้าเจ้าของมิเตอร์เสียชีวิตจะทำอย่างไร ถ้าเป็นคนเช่าบ้านจะทำอย่างไร ซื้อบ้านต่อมาจะทำอย่างไร มิเตอร์เป็นชื่อของสามี แต่ว่าได้แยกกันแล้ว ภรรยาจะรับเงินได้ไหม หรือว่าเจ้าของบ้านป่วยไม่สบายไม่สามารถเดินทางไปรับเงิน จะสามารถให้ลูกหลานไปรับเงินแทนได้ไหม ในส่วนเรื่องนี้นะคะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้แจ้งผ่าน เฟซบุ๊ก ว่าการคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้า ขณะนี้คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน การไฟฟ้าภูมิภาค และการไฟฟ้านครหลวง อยู่ในระหว่างการจัดทำหลักเกณฑ์ ขั้นตอนและการจ่ายเงินคืนประกันการใช้ไฟฟ้าค่ะ ดังนั้นให้พี่น้องทุกท่านรอประกาศอย่างเป็นทางการจากการไฟฟ้าอีกครั้งนะคะ หากใครที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ก็ให้โทรไปที่สายด่วนของการไฟฟ้าค่ะ หมายเลข หนึ่งหนึ่งสองเก้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ นี่ก็เป็นข่าวอัปเดตล่าสุดนะคะ ณ วันที่ สิบเก้า มีนาคมค่ะ สำหรับจำนวนเงินที่ผู้ใช้ไฟฟ้าจะได้รับนะคะ เงินประกันการใช้ไฟฟ้าจะได้ตามขนาดของมิเตอร์ไฟฟ้าค่ะ ซึ่งขนาดมิเตอร์ไฟฟ้าสามารถเดินไปดูที่หน้ามิเตอร์ไฟฟ้าได้เลยนะคะ หรือในวันที่ลงทะเบียน ระบบก็จะแจ้งจำนวนเงินประกันการใช้ไฟฟ้าที่พี่น้องจะได้อยู่แล้วค่ะ โดยขนาด ห้า วงเล็บ สิบห้า แอมป์ จะได้เงินคืน สามร้อย บาทค่ะ ขนาด สิบห้า วงเล็บ สี่สิบห้า แอมป์ จะได้เงินคืน สองพัน บาทค่ะ ขนาด สามสิบ วงเล็บ หนึ่งร้อย แอมป์ จะได้เงินคืน สี่พัน หรือ ห้าพัน บาทนะคะ อันนี้แอดมินก็ยังสับสนอยู่เนื่องจากในประกาศการไฟฟ้าขึ้นว่า ห้าพัน แต่ตามข่าวตามสื่อนะคะ แจ้งว่า สี่พัน แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ มีแค่ส่วนน้อยเท่านั้นที่จะใช้มิเตอร์ขนาดนี้นะคะ รวมทั้งมิเตอร์ขนาด สิบห้า วงเล็บ สี่สิบห้า แอมป์ แบบ สาม เฟส สี่ สาย ก็จะได้ประมาณ หกพัน บาทค่ะ แต่ยังไงวันที่ ยี่สิบห้า นี้ก็ไม่ต้องรีบนะคะ ไม่ต้องแห่กันไปลงทะเบียน ทั้งการไฟฟ้าสำนักงานนะคะ รวมถึงในเว็บไซต์ เพราะว่าการไฟฟ้าไม่ได้กำหนดวันสิ้นสุดในการลงทะเบียนนะคะ สามารถทยอยไปลงทะเบียนได้เรื่อยๆค่ะ การคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้านี้นะคะ เป็นการคืนเงินที่เจ้าของมิเตอร์ได้เคยจ่ายไว้ให้กับการไฟฟ้าเมื่อตอนที่ขอติดตั้งมิเตอร์ครั้งแรกเลยนะคะ ซึ่งผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินคืน ก็จะต้องเป็นชื่อเจ้าของมิเตอร์นะคะ ที่มีชื่อปรากฏอยู่ในบิลค่าไฟค่ะ รวมทั้งผู้เช่าบ้านหรือคอนโดมือสอง หรือรับมรดกจากผู้เสียชีวิตที่ยังไม่ได้โอนนะคะ หรือยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อเจ้าของมิเตอร์ใหม่ ในกรณีนี้การไฟฟ้าก็จะเปิดให้ดำเนินการเปลี่ยนแปลงรายชื่อก่อนนะคะ เพื่อป้องกันการฟ้องร้องที่จะตามมาค่ะ ใครที่อยู่ในข่ายเหล่านี้ก็ลองไปติดต่อที่การไฟฟ้าดูนะคะ ว่าจะสามารถดำเนินการเปลี่ยนแปลงชื่อได้อย่างไร ใช้เอกสารอะไรบ้าง ติดต่อที่การไฟฟ้าสาขาใกล้บ้านท่านเลยค่ะ และยังมีข่าวว่า ใครที่ติดหนี้ค่าไฟฟ้ากับการไฟฟ้านะคะ สามถึงหก เดือนขึ้นไป ก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะไม่ได้รับเงินในส่วนนี้คืนค่ะ เนื่องจากเงินประกันการใช้ไฟฟ้าเป็นเงินประกันที่ไว้สำหรับในกรณีที่ผู้ใช้ไฟฟ้าไม่ยอมจ่ายเงินค่าไฟนะคะ ซึ่งถ้าหากใครติดหนี้นาน สามถึงหก เดือนแบบนี้ การไฟฟ้าก็อาจจะไม่ให้เงินในส่วนเงินประกันคืนค่ะ และสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้านะคะ ที่ต้องการจะยื่นขอใช้ไฟฟ้าเป็นรายใหม่ และจะต้องจ่ายเงินค่าประกันการใช้ไฟฟ้าไหม ในเมื่อคนอื่นเขาได้คืนกันแล้ว ในส่วนเรื่องนี้นะคะ แอดมินสืบข่าวมาแล้ว ปรากฏว่าใครที่จะขอยื่นใช้ไฟรายใหม่ ไม่ต้องจ่ายค่าประกันนะคะ ตั้งแต่เดือนเมษายน หกสาม นี้เป็นต้นไปค่ะ ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค การไฟฟ้านครหลวง เห็นร่วมกันว่าไม่ต้องจ่ายค่าประกัน โดยให้จ่ายแค่ค่าตรวจสายไฟฟ้า ซึ่งปัจจุบันผู้ใช้ไฟฟ้ารายย่อยจะเก็บอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงเจ็ดร้อย บาท ขึ้นอยู่กับขนาดของมิเตอร์ค่ะ ส่วนกิจการขนาดเล็กก็จะเก็บอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ หากมีความคืบหน้าอะไรอีก ช่องชาวบ้านตาดำๆ จะนำมาแจ้งให้ทุกท่านทราบอีกครั้งนะคะ หากชอบคลิปนี้และอยากให้มีคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ด้านล่าง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ